สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
พวกเรา Circle Square นะครับ
ครับผมพัดลมครับ
ครับผมปาล์มครับ
ครับผมกัปตันนะครับ
ผมกันครับ
ก็ปล่อยให้เจ็บอย่างนี้ดีกว่า ที่ต้องยอมเสียเธอไป ได้ยืนข้างเธอก็ดีแค่ไหน แม้จะช้ำเจียนตายก็ยอม
ก็สำหรับพวกเรา Circle Square นะครับ เริ่มต้นการรวมตัวจากพี่สามคนนี้ก่อนเลยครับแบบว่าเคยเล่นดนตรีด้วยกันในชุมนุม
อ่า
ที ยู Folk Song นะครับ เป็นชุมนุมดนตรีของธรรมศาสตร์
อ่า มหาแล้วทีนี้เนี่ย <coughs> ชุมชุมนุมเราเนี่ยก็เคยมีโอกาสได้ร่วมคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตการกุศลของมหาลัยครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ตเอ่อรณรงค์น้ำท่วมตอนนั้นมีน้ำท่วมซึ่งเราเนี่ยสามคนเนี่ยก็ได้ได้มีโอกาสทำเพลงร่วมกันเป็นเพลงเป็นเพลงประกอบสำหรับคอนเสิร์ตการกุศลนี้แล้วก็ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเพลงด้วยกันแล้วรู้สึก
มันคลิกกันใช่
คลิกอ่าใช่
ความรักมันช่างเลือนลาง จางหายไป
ก็เสร็จแล้วผมก็มีรุ่นน้องที่รู้จักกันเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่เด็กนะครับ ก็คือกัปตันนี้ก็คือก็เลยไปชวนมาเข้าวงนะครับ ก็เป็นนักร้องมาเล่นดนตรีด้วยกัน
แต่ว่าดีกรีของคนนี้เขาเขามีดีกรีที่ที่พิเศษพวกเราสามคนก็เลยรู้สึกว่าน่าสนใจครับ
ก็เป็นแชมป์ Hot Music Award นะครับ ครั้งที่ สิบหก นะครับ เป็น Hot Music Award ครั้งสุดท้ายของประเทศไทยครับผม แล้วก็รางวัลก็ได้เป็นแชมป์แล้วก็ได้เป็น Popular Vote ด้วย แล้วก็ Best Entertainer ครับผม
งมงายกับรักของเธอ ไม่ยอมฟังเรื่องราวใดๆ
จริงๆก่อนหน้านี้พวกเราก็ช่วยกันหาชื่อกันพอสมควรนะก่อน
หานานมาก
ก่อนจะได้ชื่อนี้มาก็เรียกว่าใช้เวลาเหมือนกันครับ ก็เคยได้ชื่อที่ถูกใจแล้ว แต่ว่า
เป็นยังไงฮะ
ก็ไปซ้ำสุดท้ายก็มาได้ว่า Circle Square ครับ ความหมายตรงตัวอาจจะดูเหมือนว่าตลกหรือเปล่าว่าล้อเล่นหรือเปล่าวงกลมสี่เหลี่ยม
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับแบบว่าวงกลมและสี่เหลี่ยมทำไมมันถึงมาอยู่ด้วยกัน สี่เหลี่ยมหมายถึงชีวิตที่มันมีกรอบครับมีวันสิ้นสุดวันหนึ่งเราก็ต้องสูญสลายไปนะครับหมายถึงสี่เหลี่ยมก็คือ square ส่วน Circle ครับคืองานศิลปะ งานศิลปะจะไม่มีวันหยุดนิ่งจะหมุนวนไปเรื่อยๆครับถ้าเราอยากจะสร้างอะไรไว้บนโลกใบนี้ให้ไม่มีที่สิ้นสุด เราก็ต้องสร้างงานศิลปะไว้ก็เป็นที่มาของ Circle Square
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา Circle Square
พวกเรา Circle Square ครับ
ก็ปล่อยให้เจ็บอย่างนี้ดีกว่า ที่ต้องยอมเสียเธอไป
ก็ไอเดียของเพลงแค่เธอนะครับ จริงๆแล้วเริ่มมาจากไอเดียที่ว่าเราอยากจะพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับวงการดนตรีในทุกวันนี้ครับ
มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าใครใครใครก็เตือนว่าแบบเออเนี่ยแบบมันไม่มันไม่ดีนะอย่าเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่มันไม่ได้อะไรหรอก
แต่พวกเราก็ยังคงยืนยันว่าเราจะ อยู่ตรงนี้ต่อไปเราจะทำงานที่เรารักต่อไปนะครับเราก็เลยปรับมาเป็นเรื่องของความรักดูบ้างในมุม
อ่า อ่าใช่เหมือนเหมือนความรู้สึกเนี้ยมันแรงมากจนกระทั่งว่าเราลองกลั่นมันออกมาแล้วพูดในมุมมองของความรักของคนสองคนแต่จริงๆแล้วก็คือก็คือเรากับดนตรีนั่นเอง
คอยบอกตัวเองเอาไว้ เจ็บช้ำเพียงใดจะยอมรับมัน ต้องทุกข์ต้องทนเท่าไร
เราเริ่มขึ้นโครงดนตรีมา ตั้งแต่ ปีที่แล้วอะครับ
ตั้งแต่ทำเพลงแรก
นาน
ตั้งแต่ทำเพลงแรกด้วย
เลย
คือทำเพลงแรกเสร็จปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อมาเลย
นาน นานมาก
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ขึ้นมาน่าจะน่าจะใช้เวลารวมไปประมาณ ห้าหก เดือน
วงจะทำงานโดยขึ้นขึ้นโครงดนตรีหรือว่า ทำอะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยแบบว่าอาจจะเป็นไกด์หรือเป็น demo ที่พวกเราเฮ้ยชอบแล้วเราก็ลองเสนอดูแล้วก็จะมีทีมโปรดิวเซอร์แล้วอาจจะมีรุ่นพี่ที่เคารพทั้งหลายแหล่มามามาคอยช่วยช่วยเราช่วยกันขัดช่วยกันเกลานะครับ
ใครเตือนไม่เคยจะสอนอะไร จะให้ฉันทำยังไงก็หัวใจมันรักแต่เธอ
วงเราครับจะเป็นแนวเพลงป๊อปฟิวชั่น
อ่า
คือคำว่าป๊อปฟิวชั่นเนี่ยครับก็คือป๊อปก็คือเป็น popular ครับหมายถึงว่าให้
เข้าถึงคนง่าย
อ่าเข้าถึงคนง่าย
อ่า
คือพื้นฐานของเพลงเนี่ยจะยังอยู่ในความเป็นป๊อปแหละเพียงแต่ว่าด้วยคำว่าฟิวชั่นมันเหมือนเรายังไงเหมือนผสมสีแล้วกันนะ
population ใช่
อ่าผสม
ดูง่ายๆแบบว่าเราอยากจะเราอยากจะแบบพูดเรื่องที่สนุกสนานสดใสหน่อยเราก็จะใส่สีแดงสีอะไรอย่างเงี้ยลงไปอย่างเงี้ยพออย่างเพลงเนี้ยเราอยากจะพูดเรื่องที่มันแบบว่า
ใช่
จริงจังขึ้นมานิดนึง
จริงจังหน่อยอ่าเป็นเรื่องเรื่องแบบว่าความรู้สึกจากข้างในเลยเราก็เลยใส่ความร็อกเข้าไปนะความเข้มความดำกันอยู่นะฮะ
จริงๆกระแสตอบรับที่ตอบรับกลับมากับเพลงแค่เธอก็ก็หลายคนก็บอกว่า sound ดนตรีแปลกใหม่อะไรเงี้ย
อ่าครับผม
ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่เปิดใจรับฟังเพลงของพวกเราด้วยครับ
อยู่อย่างงมงายกับรักของเธอ ไม่ยอมฟังเรื่องราวใดๆ ใครเตือนไม่เคยจะสอนอะไร จะให้ฉันทำยังไงก็หัวใจมันรักแต่เธอ
มีเพลงแค่เธอนะครับ มันเป็นภาคต่อของหนังเรื่องหนึ่งนะครับเป็นหนังสั้นของทางค่ายเราที่ได้ทำขึ้นมานะครับชื่อเรื่องว่าราตรีสีเลือดนะครับผมซึ่งใน
ชื่อว่าอะไรครับ
ทั้งภาคต่อของทั้งสองภาคนะครับทั้งตัวราตรีสีเลือดแล้วก็แค่เธอเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของ คู่รักคู่หนึ่งครับ
รักกันมาตลอด
ใช่
อ่า
ใช่ใช่
จนแบบว่าไปถึงจุดจุดหนึ่งเป็นแบบว่า
อ่า
อ่า
ซึ่งเป็นจุดที่พูดไม่ได้ด้วยเพราะจะ
จุดพูดไม่ได้
ต้องไปดู
spoil หนังไม่ได้อ่า
เพราะจะไป spoil หนังติดตามกันได้จริงๆถ้าเข้าไปดูเพลงแค่เธอจะมีลิงก์ YouTube ไปเห็นอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
อ่าใช่
บอกว่าราตรีสีเลือดก็กดเข้าไปชมกันก่อนได้เลยเช่นกันครับถ้ากดเข้าไปดูราตรีสีเลือดก็จะมีลิงก์มาเพลงแค่เธอเหมือนกันครับผมก็
อืม อ่า
ลองไปรับชมดูครับสนุก
เป็นเป็น งานที่ทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆครับ
ปลายทางอาจยังไม่รู้ อาจดูแสนไกล คอยบอกตัวเองเอาไว้ เจ็บช้ำเพียงใดจะยอมรับมัน
สำหรับ เอ็ม วี เพลงแค่เธอนี้ฉากที่ผมประทับใจมากที่สุดก็ จริงๆประทับใจทุกฉากนะแต่ว่าฉากที่ประทับใจที่สุดก็คือฉากที่ตัวเองโผล่มาครับผม <laughs> ได้ใช่ไหมฮะผมชอบได้ใช่ไหมชอบชอบตัวเองได้ใช่ไหมครับ
ผมแต่ผมไม่แต่ผมไม่ค่อยชอบอะไร
อ่า อ่า
ตอนท้ายๆเป็นเป็นช่วงท่อนโซโล่เสร็จปุ๊บอ่าเสร็จแล้วมันจะมีจุดหนึ่งเนี่ยที่ ที่ที่ทุกอย่าง เงียบอ่าเสร็จแล้วตัดไปที่บทพูดบทพูดหนึ่ง อ่าซึ่งมันบทพูดที่สำคัญต้องไปดูต้องไปดู
ถ้าปิ่นไม่ได้เป็นอย่างที่บ๊อบเห็น บ๊อบยังจะรักปิ่นอยู่ไหม
ก็ปล่อยเจ็บอย่างนี้ดีกว่า ที่ต้องยอมเสียเธอไป
ฉากฉากที่ชอบ จริงๆผมชอบชอบทั้งหมดอะครับ
ครับ
ใช่แล้วก็
ชอบเหมือนผมไหมชอบตอนที่ตัวเองออกมา
จริงๆผมไม่ค่อยชอบตอนที่ตัวเองออกมาเพราะเพราะมันดูไม่รู้ว่าเป็นผมอะ
สำหรับผมเองก็ชอบในฉากที่เอ่อเฉลยอะครับต้องไปติดตามดูว่า
เหมือนว่าเป็นฉากเฉลยของทุกอย่างอะทุกอย่างจะคลี่คลายอ่า
อ่า
อยู่อย่างงมงายกับรักของเธอไม่ยอมฟังเรื่องราวใดๆ ใครเตือนไม่เคยจะสอนอะไร
ฝากเพลงแค่เธอนะครับเพลงใหม่ล่าสุดของเราตอนนี้นะครับช่องทางการติดตามของพวกเรานะครับก็ทาง Facebook นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซอร์เคิลสแควร์แบนด์ นะครับหรือ ติดตามทาง ไอ จี ก็ได้เพิ่งมีสดๆร้อนๆเลยเหมือนกันนะครับ
ซี ซี เอส คิว นะครับ underscore circle square ครับ
ครับ อ่าผม
ซึ่งจะเป็นชื่อเดียวกับ user ของ YouTube
อืมใช่ก็
ครับซี ซี เอส คิว Circle Square
เข้าไปกด Subscribe ใน YouTube กันด้วย
ปลายทางอาจยังไม่รู้ อาจดูแสนไกล
ก็ฝากเพจของค่ายของพวกเรานะครับ Sonic Boom ด้วยนะครับก็ที่ facebook dot com นะครับ slash sonic boom th นะครับแล้วก็ Instagram ของ Sonic Boom ด้วยครับผม
ล่าสุดนะครับเพลงแค่เธอนะครับมีให้ดาวน์โหลดกันเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ ฝากเข้าไปติดตามกันในเพจของพวกเราด้วยนะครับผม
หรือทางใต้คลิปวิดีโอใน YouTube ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับก็ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับผม
ฝากด้วยกันนะครับผม
แล้วก็วันนี้นะครับพิเศษนะครับโชว์เพลงแค่เธอกันสดๆเลยครับเป็นเวอร์ชันอะคูสติกนะครับ
ทรมานแค่ไหน ถึงจะ พอ ความรักมันช่างเลือนลาง จางหายไป แต่ใจมันยังทนไว้ หวังให้เธอนั้นเป็นเหมือนเดิม ต้องทุกข์ต้องทนเท่าไร เจ็บแค่ไหนก็ขอรักเธอ ก็ปล่อยให้เจ็บอย่างนี้ดีกว่าที่ต้องยอมเสียเธอไป ได้ยืนข้างเธอก็ดีแค่ไหน แม้เจ็บช้ำเจียนตายก็ยอม อยู่อย่างงมงายกับรักของเธอไม่ยอมฟังเรื่องราวใดๆ ใครเตือนไม่เคยจะสอนอะไร จะให้ฉันทำยังไงก็หัวใจมันรักแต่เธอ